าวดาวดังในช่วงที่ 2 ที่ทั้งเด็ดทั้งดังทั้งโดน
ช่วงนี้นอกจากจะทุ่มให้กับการเป็นพิธีกรรายการศึกสองบ้านแล้ว กบสุวนันท์ยังทุ่มเวลาให้กับเลี้ยงน้องณดาลูกสาวสุด love โดยกบและบรูคได้เผยว่า ตอนนี้กำลังช่วยกันเลือกโรงเรียนให้กับน้องณดา
ดูตลอดเลยอะค่ะ ตอนนี้กำลังแบบ เข้าเว็บตลอดแล้วก็แบบดูตลอดเลยว่ามันมีโรงเรียนกี่ประเภท แล้วก็มีโรงเรียนอะไรบ้าง พยายามแบบพี่บุ๊กว่างแล้วช่วยไปดูโรงเรียนกันหน่อย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไปดูไว้หลาย ๆ ที่แล้วก็ถ้าเกิดเราตัดสินใจแล้วก็ เลือกไว้เหลือน้อยๆแล้วก็จะพาณดาไปดู คือณดาจะต้องไปลองดูซิว่าชอบแบบนี้ไหมชอบบรรยากาศวิธีการเรียนการสอนอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็ต้องให้เขาเป็นคนเลือกมากกว่าค่ะ
จริงๆตอนนี้ณดาก็ไปเรียนค่อนข้างหลายที่เหมือนกันนะครับ มีเรียนน้องกบพาไปเรียนพิเศษบ้าง แล้วก็ ไปเรียนที่โรงเรียนอินเตอร์นานาชาติบ้างนะครับให้เขาลองห
นานาชาติอะไรอย่างเงี้ย หลายๆแบบค่ะ
ลายๆแบบว่าเขาชอบแบบไหนนะครับแล้วถึงเวลาตกลงแล้วเนี่ยอยากให้ลูกเขาอยู่ที่ไหน แล้วเขาคาดว่าเขาน่าจะได้ความรู้แล้วก็มีความสุขมากที่สุด